เราเริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์วันนี้น้ำท่วมภาคใต้นะครับอย่างที่บอกเป็นอุทกภัยครั้งใหญ่และก็แน่นอนที่สุดคือสงขลาหนักมากแล้วค่ำคืนนี้จับตาอีกจังหวัดหนึ่งก็คือสตูลถูกไหมครับก็หนักอีกเช่นเดียวกันคืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพประมวลไปผมไม่แน่ใจว่ามีภาพมุมสูงไม่แน่ใจว่าเสร็จหรือยังเดี๋ยวถ้ามาแล้วอยากให้ดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะเพราะล่าสุดเลยเนี่ยมีการถ่ายภาพมุมสูงเอาไว้เพื่อให้เห็นสถานการณ์เนี่ยของหาดใหญ่ถูกไหมครับเมย์
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะที่เขาเรียกว่าบ้านหน้าควรซึ่งลองเปิดให้ดูนี่ฮะนี่คือสถานการณ์ซึ่งขนาดรถเอาขึ้นมาบนถนนใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ
ยังไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรนะ
ยังจมน้ำอยู่เลย
ยังจมน้ำอยู่เลย นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยเฉพาะในพื้นที่หาดใหญ่หนักมากจริงๆขณะที่วันนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราเองทันทีที่ไปถึงคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าสนามบินน่ะเป็นจุดที่ทุกคนต่างพากันอพยพมากองรวมกันนี่มุมสูงนี่คือเห็นแบบชัดเจนมากๆว่ามันไม่เหลือเลยจากคุณวีรพงศ์นะครับ นี่ ขณะที่สนามบินเปิดภาพสนามบินให้ดูสักนิดหนึ่งวันนี้ตอนที่เราเดินทางไปถึงเนี่ยสนามบินหาดใหญ่คือจุดสำคัญคุณผู้ชมฮะที่ชาวบ้านในพื้นที่ต่างอพยพมารวมกันอยู่ที่แห่งนี้โดยตอนที่เราไปถึงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าทางสนามบินต้องเร่งแจกจ่ายผ้าห่มให้กับประชาชนที่ติดค้างในสนามบินตั้งแต่เมื่อวานรวมถึงตรงประตูด้านนอกอาคารยังมีผู้โดยสารติดค้างเป็นจำนวนมาก ดูนะฮะว่าสภาพข้างในสนามบินเดี๋ยวถ้าดูด้านนอกคู่กันสักนิดหนึ่งคือวันนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะทราบมาว่าทางเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเขาไปรับคนมาเนี่ยนะฮะจากชุมชนต่างๆแล้วก็ต้องมาอยู่ที่ตรงนี้ก่อนถามว่าเพราะอะไรคือมันมีห้องน้ำ แต่ปัญหาที่เกิดหนักคืออะไรรู้ไหมฮะอาหารไม่พออาหารไม่พอครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่เราไปเจอก็คือเป็นคุณครูสุวิทย์ครูบอกว่าน้ำเนี่ยมันมาตั้งแต่ 22 ตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรมากปรากฏว่าพอตกค่ำเนี่ยตัวเองเนี่ยได้เดินทางมาถึงสนามบินหาดใหญ่เพราะเจ้าตัวเนี่ยเห็นบอกว่าไปแข่งขันทักษะคณิตที่กรุงเทพพอบินกลับมาปุ๊บเข้าไม่ได้แล้วเพราะเขาบอกว่าโทรศัพท์ไปหาลูกศิษย์ลูกศิษย์บอกว่าน้ำท่วมหลังจากนั้นตัวเองเนี่ยก็มีนักเรียนอยู่ด้วยเพราะพาไปแข่งคณิตศาสตร์ที่กรุงเทพเลยต้องนอนที่สนามบินเพราะมีร้านอาหารมีห้องน้ำน่าจะปลอดภัยกว่าโดยเด็กๆก็ไปหาลังกระดาษนะครับมาปูนอนซึ่งก็ต้องดูแลเด็กๆด้วยตอนนี้ไม่แน่ใจมีอินเสิร์ตพวกลังกระดาษไหมตอนที่น้องๆเขานั่งอยู่ลองเปิดขึ้นมาให้ดูหน่อยซิว่าที่หลับที่นอนเนี่ยยังไงมันก็ไม่ได้สุขสบายหรอกเพราะคนนับร้อยๆนะฮะตอนนี้ต้องพุ่งมาที่สนามบินก่อนเห็นบอกนอนกันแบบตามมีตามเกิดอาหารตอนนี้ก็ไม่พอนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงคุณครูหน่อยครับเพราะครูบอกว่าไม่รู้ว่าเราจะได้กลับเมื่อไหร่
วันนี้ว่ามานักเรียนไปแข่งขันวิชาการที่กรุงเทพ
อืม
เมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์และกลับมาเมื่อวันจันทร์ตอนไฟ
ค่ะ
ทุ่มครึ่ง
อา
มาถึงนี่ประมาณ3 ทุ่ม
อืมแสดงว่าคุณครูพาน้องๆไปแข่งคือตอนนั้นน้ำท่วมหรือยังคะ
ใช่ ตอนบินไปกรุงเทพมันเริ่มจะท่วมแล้ว
อืม แต่มัน
แต่ว่าจองไฟบินไว้ เกือบ2 เดือนกว่าแล้ว
อ๋อก็เลยไม่สามารถเลื่อนได้
ใช่แล้วพอรายการแข่งขันมันอยู่เสาร์อาทิตย์วันที่22 23ด้วย
ค่ะ อันนี้คุณครูเดินทางมาถึงเมื่อตอนไหนคะเนี่ย
เมื่อคืนประมาณ3
อืม
ทุ่ม
อืม
ซึ่งตัวเช็คกับทางนี้ตลอด
ค่ะ
ตอนแรกว่าจะเลื่อนไฟบินนั่นแหละแต่ว่าบังเอิญว่าคุยกับทางสายการบิน
อืม
ก็บอกว่าต้องแจ้งก่อนล่วงหน้า41 ชั่วโมง
อืม
แต่ครับ
8ชีวิตเลยอายุเท่าไรเห็นน้องๆเล็กๆกันอยู่เลย
อยู่ป.6 12 ขวบ 11 12 ขวบ
ค่ะ
โทรหาเพื่อนครูแล้วก็พ่อแม่ของเด็กๆอยู่ตลอด
ค่ะ
ใช่เพราะได้ข่าวว่าโสดบางคนก็
ผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากสนามบินเองเนี่ยนะฮะจะกลายเป็นที่รองรับของผู้คนเป็นจำนวนมากแล้วอย่างทางด้านคุณอาอีซอวาเรงเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยอีกเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับบอกว่าวันนี้ตั้งแต่ตอน 7 โมงเนี่ยตัวเองเนี่ยจะเดินทางกลับปัตตานีทราบว่ารถของทหารที่ให้บริการแต่พอมาถึงเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่สามารถออกไปได้แล้วเพราะเข้าใจว่าน้ำมันมาเร็วใช่ไหม
ค่ะ
นี่มันก็เลยกลายเป็นปัญหาซึ่งทำให้เจ้าตัว ก็ต้องติดอยู่ที่นี่ปรากฏว่าทางเจ้าตัวยอมรับเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าเขากลัวเรื่องน้ำจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ คือกลัวว่าตอนนี้นะคะ น้ำสถานการณ์จะเพิ่มระดับมากกว่าเดิม ซึ่งตอนนี้ค่ะ คุณอาอีซอก็บอกว่ายังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย แล้วก็ไม่คิดว่าสถานการณ์น้ำปีนี้มันจะมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ว่าตอนนั้นมาจากประเทศจะไปแสวงบุญแต่หนูไปงานสัมมนาตั้งแต่วันที่ 21 แล้วตอนที่เดินทางอ่ะฝนตกแต่ นึกไม่ถึงว่า น้ำจะมาเร็วมาก ก็เลยเมื่อวานก็ได้จอง ตั๋วกลับจะกลับปัตตานี แต่ว่าเห็นว่าเขามีรถหน่วยงานใช่ไหมมารับแล้วก็ จะ cancel แล้วเมื่อวานก็น้องบอกว่ามีรถมารับแต่วันนี้ก็ยังไม่มีค่ะก็เลยติดอยู่ตรงนี้ ใช่เพราะว่า ระยะทางที่จะออกจากสนามบินถึงปัตตานีระยะทางมัน
ไม่ได้เลย
ใช่เส้นทางมันขาดไปหมดเลยใช่
แสดงว่าเราติดอยู่เนี่ย2-3 ชั่วโมงแล้ว
ใช่
เราได้โทรสอบถามญาติบ้างไหมคะตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างปัตตานี
ก็ญาติก็บอกว่า กลับไม่ได้นะเพราะว่าน้ำจากยะลาเพิ่งมาเข้าในปัตตานีวันนี้
ระดับน้ำถึงขนาดไหนแล้วคะเราได้สอบถามหรือยัง
ถ้าแถวจะนะมันจะประมาณนี้แหละก็คือรถเล็กก็คือผ่านไม่ได้ ก็คืองดใช้ระยะทาง
แสดงว่าตอนนี้เราก็ต้องติดต้องรออยู่ตรงนี้
ใช่
กี่คนคะเนี่ยเท่าที่คุยกัน
ก็เยอะนะคะเพราะว่าเมื่อคืน
แล้วก็ตอนนี้ทุกคนจะมากองกันอยู่ที่สนามบินนะฮะขณะที่วันนี้เองเนี่ยทางด้านของน้องส้มวิภาพันธ์ซึ่งอยู่ที่สนามบินเนี่ยนะฮะของหาดใหญ่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่สนามบินสักนิดหนึ่งเพราะน้องส้มเองเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้หลายคนเนี่ยตกค้างอยู่ที่นี่คือส่วนหนึ่งกลับบ้านไม่ได้แล้วก็ไม่รู้กำหนดว่าจะได้กลับเมื่อไหร่
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะทีมข่าวอยู่ที่บริเวณท่าอากาศยานหาดใหญ่นะคะต้องบอกว่าตั้งแต่ทีมข่าวเดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้ฝนโปรยปลายตลอดทั้งวันโดยพบว่าขณะเดียวกันเองผู้โดยสารยังคงมีการเดินทางเข้าออกอยู่ที่บริเวณสนามบินหาดใหญ่อยู่ตลอดเวลาซึ่งบริเวณด้านหลังของส้มขณะนี้นะคะก็จะเห็นว่ามีประชาชนหลายร้อยชีวิตที่ยังคงรอรถรับส่งนะคะซึ่งปกติแล้วที่นี่จะมีรถของเจ้าหน้าที่ทหารหรือทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เป็นรถยกสูงจะเข้ามาบริการรับประชาชนเพื่อไปส่งบริเวณพื้นที่ปลอดภัยหรือศูนย์อพยพต่างๆค่ะซึ่งขณะเดียวกันวันนี้ทราบว่ารถเนี่ยค่อนข้างจำนวนน้อยทำให้ประชาชนที่เดินทางมาตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนนี้ยังคงไม่สามารถเดินทางออกไปได้นะคะเนื่องจากบริเวณพื้นที่รอบๆสนามบินเองเราได้รับรายงานว่ามีน้ำท่วมสูงหลายพื้นที่ทำให้การเดินทางเนี่ยค่อนข้างลำบากค่ะคุณผู้ชมขณะเดียวกันนอกจากบริเวณด้านหน้าของท่าอากาศยานและบริเวณด้านในอาคารนะคะก็ยังพบว่ามีประชาชนอีกหลายสิบคนเช่นเดียวกันที่ยังคงรอนะคะในการช่วยเหลือครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมซึ่งบางรายเนี่ยทราบว่าไม่สามารถเดินทางเข้าไปในบ้านได้เนื่องจากน้ำท่วมหลายจุดค่ะคุณผู้ชมขณะเดียวกันคุณผู้ชมค่ะบดูพื้นที่บริเวณด้านซ้ายมือนะคะก็จะเห็นว่าสภาพอากาศขณะนี้นะคะก็ยังคงมีฝนโปรยปลายตลอดทั้งวันแม้ว่าบริเวณท่าอากาศยานเองยังคงไม่มีน้ำท่วมขังหรือมีน้ำท่วมเหมือนกับหลายๆจุดค่ะเรียกว่าพื้นที่แห่งนี้ยังเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะคะคุณผู้ชมส่วนสัญญาณโทรศัพท์มือถือก็ยังพบว่าเสถียรปกตินะคะแต่ทีมข่าวเองก็ยังได้รับรายงานว่าบริเวณพื้นที่รอบๆท่าอากาศยานเนี่ยค่อนข้างที่จะติดต่อลำบากแล้วก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือค่ะคุณผู้ชมขณะเดียวกันเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศบริเวณตรงนี้นะคะคุณผู้ชมบริเวณตรงนี้เนี่ยคือประชาชนที่ยังคงรอให้ทางเจ้าหน้าที่ทหารเข้ามารับหรือทางรถต่างๆที่ให้บริการรับส่งนะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีประชาชนหลายคนเนี่ยทั้งจับจองพื้นที่ทั้งมีการนั่งรอแล้วก็มีการยืนรอนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ร้านอาหารต่างๆก็ปิดนะคะคุณผู้ชมทำให้หลายๆคนเนี่ยก็มีการรอว่าจะได้ออกจากพื้นที่ตอนไหนบางคนก็ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะคุณผู้ชมซึ่งรอตรงนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าจนขณะนี้ ตอนนี้ทีมข่าวก็อยู่ช่วงเที่ยงแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ยังพบว่าทุกคนก็ยังคงตั้งตารอคอยค่ะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามนะคะสถานการณ์ในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ตอนนี้ต้องบอกว่าท่วมหนักมากค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวทีมข่าวของเราจะรายงานกลับไปอีกครั้งค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นช่วงตั้งแต่ตอนช่วงเช้าที่เราประมวลภาพให้ดูเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันที่น่าสนใจเลยคือตอนบ่ายร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บินด่วนมาแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะมาที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อมาติดตามสถานการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นโดยยืนยันว่าทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสนั้นเห็นบอกว่ามาพร้อมกับรัฐมนตรีท่องเที่ยวได้ร่วมกันนั่งรถยกสูงเนี่ยนะฮะลงพื้นที่ไปที่บ้านโซนตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อไปแจกอาหารแล้วก็ติดตามเรื่องของการช่วยเหลือโดยขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสนั่งรถยกสูงเห็นบอกว่า
ค่ะ
นี่อันนี้คือเข้าไปชุมชนด้านในและเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนรถใช่ไหมเป็นนั่งเรือเดี๋ยวดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งคือตอนนี้ทุกคนต้องหาตัวในส่วนของบุคคลที่จะช่วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
พูดง่ายๆคือผู้หลักผู้ใหญ่ต้องลงไปดูด้วยแหละถูกไหม
ใช่ค่ะ
นี่และนี่ฮะจุดวิกฤตคือตรงนี้เห็นบอกว่าพอมาถึงกลางทางแยกควนลังต้องเปลี่ยนเป็นเรือท้องแบน
อืม
นี่เพื่อที่จะเข้าไปด้านในเพราะวันนี้ส้มเนี่ยเขาอยู่ตรงจุดนี้พอดี
ค่ะ
ส้มเนี่ยบอกกับเราว่าข้างในชุมชนเนี่ยมันประมาณ3 เมตร นี่ฮะ โดยเห็นบอกว่าช่วงหนึ่งก็คือตอนเย็นใช่ไหมนี่เดี๋ยวทีมงานไล่เรียงภาพสักนิดหนึ่งนะตอน 17 นาฬิกาพอทางด้านของคุณธรรมนัสเนี่ยแกเข้าไปด้านในเสร็จปรากฏฝนตกลงมาอย่างหนักตอน 5 โมงเย็นร้อยเอกธรรมนัสได้พาชายสูงอายุสภาพอิดโรย นี่ใช่ไหมออกมาจากด้านในซึ่งเห็นบอกว่าต้องอพยพมาด้วยเจ็ตสกีร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าชายคนนี้ได้กินข้าวไม่ได้กินข้าวมา4 วันแล้วก็อยู่บนหลังคาอันนี้นี่ฮะ นี่ เห็นบอกว่าตอนนี้พอได้ฟังว่าไม่ได้กินข้าวแกอารมณ์ขึ้นเลย
อืม
เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ
ให้หมอดูก่อนเพราะว่าแกไม่ได้กินข้าวมา3 วัน บนหลังคามา3 วัน เข้าไม่ได้ มีหน่วยแพทย์มาตรงนี้ เดี๋ยวลุงไปนั่งก่อน อยู่บนหลังคา3 วันไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลย เดี๋ยวพี่ตีเอาไปส่ง ครับเดี๋ยวเช็คร่างกายก่อน เพราะว่ากายอยู่บนหลังคามากี่คืนแล้วเนี่ย3 คืนแล้ว ทุกคนว่าเข้าไม่ได้ทำไมจะเข้าไม่ได้ เมื่อกี้ผมเอาเจ็ตสกีเข้าไปรับได้ แล้วเรือท้องแบนถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้ ขอเรือท้องแบนเพราะว่าคนยังติดอยู่นั่นอีก200 กว่าชีวิตเต็มไปหมดไม่มีคนขับ น้ำมันเดี๋ยวผมให้เขาแค่เดี๋ยว เอาตรงนี้ขับเลยเอาเรือมาเลยเรือที่อยู่ตรงโน้นอ่ะ รอก่อน เราชาวบ้านอยู่200 กว่าชีวิต เข้าได้ ผมยืนยันว่าเข้าได้ปลอดภัย
เดี๋ยวเจ็ตสกีไปส่งอ่ะ
เธอที่บอกว่าเข้าไม่ได้ผมยืนยันว่าเข้าได้
เจ็ตสกีอ่ะ
ช่วยเอาเจ็ตสกีไปลากเรือมาหน่อยครับ ขอเจ็ตสกีหน่อยน้อง เดี๋ยวขอเรือลำนึงอย่าเพิ่งใส่ข้าว ถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้ เมื่อกี้ลุงเมื่อกี้เนี่ยถ้า เราใช้เจ็ตสกีลำเดียวกับตำรวจที่ติดตามผมมาเนี่ยไปเอาแกออกมาจากหลังคาทำไมทำได้
ครับ
คือปัดความรับผิดชอบไม่ได้
เรื่องกระแสน้ำเป็นยังไงบ้างครับ
กระแสน้ำมันแรงถามว่าเจ็ตสกีเอาอยู่เรือท้องแบนเอาอยู่
ครับ
ตอนนี้ชาวบ้านติดอยู่ประมาณ200ต้องเอาออกมาไม่ออกมานี่ตายหมด
ครับ คือขาดแคลนอาหารไม่มีอาหาร
อาหารนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่มีมีแต่มาม่าซึ่งเราเมื่อกี้อาหารที่จากมูลที่พึ่งพาเข้าไปเนี่ยไปชุบชีวิตเขามื้อแรก
ท่านครับเป็นไงบ้างพอเข้าไปแล้วแบบชาวบ้านร้องขอความช่วยเหลือ
ร้องขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะทุกคนเนี่ยผมชอบตรงนี้คนเราเวลาลำบากเนี่ยนะลุงเมื่อกี้ทุกคนชี้ไปช่วยลุงก่อนติดอยู่บนหลังคา3 วันแล้ว และลุงอยู่ในกล่องอ่ะกล่องใส่เสื้อผ้า นะครับ เมื่อกี้พอเราเห็นผมมาส่งสัญญาณแล้วก็เจ็ตสกีเข้าไปเนี่ยแกดีใจ สภาพเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมีคลิปตำรวจถ่ายไว้นะครับพี่น้องดูว่า นี่คือคนไทยที่ถูกทอดทิ้ง และหน่วยงานราชการบอกว่าเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ไม่จริง ทำไมผมเข้าไม่ได้ นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวพวกเรากระทรวงเกษตรหรือกระทรวงไหนที่อยู่ซีกตะวันตกเราช่วยกันตอนนี้ผอ.สำนักที่16ผอ.เบิร์ตอยู่ในเหตุการณ์อาทิบดีกรมประมงอยู่ในเหตุการณ์อยู่ในสถานที่นะครับเดี๋ยวเราก็ไปช่วย ขอเรือเท่านั้นนะครับ
โอเค
คือถ้าเราช่วยคน2คนที่ออกมา200คนที่ออกอยู่ในนี้นะครับติดอยู่โลตัสเนี่ยออกมาเนี่ย หนึ่งอย่างน้อย220 200ชีวิตที่ออกมาปลอดภัยเนี่ยอย่างน้อยยังลดความกดดันที่เราช่วยชาวบ้านไม่ได้แต่ชาวบ้านที่แข็งแรงอยู่ตอนอาคารสูงนี่เขาโอเคอยู่นะครับผมยืนยันว่ายังไงก็เข้าได้นะครับ
ต้องเร่งช่วยเหลือเลยใช่ไหมครับตอนนี้
โอเคนะครับ ต้องช่วยเหลือเลยเว้นวันไม่ได้ วันนี้200ต้องออกมา
นี่คือมุมหนึ่งเอาอย่างนี้ก็ต้องยอมรับนะคือเจ้าตัวเนี่ยลงไปพื้นที่แล้วบอกผมเจ็ตสกีผมยังเอาออกมาได้แล้วพวกคุณปล่อยได้ยังไงทำไมไม่เอาออกมาเขาไม่มีข้าวกินตั้ง4
ค่ะ อืม
วัน
แกออกมาจากหลังคาทำไมทำได้
อ่ะถ้าเอาออกได้คืนนี้อ่ะใครจะวิจารณ์ยังไงแกเนี่ยนะ
ความรับผิดชอบไม่
ค่ะ
เฮ้ยแต่ถ้าเอาออกได้ก็ต้องชมอ่ะอันนี้
ได้
อืม
พูดจากใจจริงเพราะ 200 คนคาอยู่ข้าง
กระแสน้ำมันแรงถามว่าเจ็ตสกีเอาอยู่
ค่ะ
ในคุณธรรมนัสสั่งต้องเอาออกมาให้หมด
เรือท้องแบน
แล้วคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าเวลาเราดูภาพข่าวต่างๆตั้งแต่ลุยหนึ่งเสียงร้องเนี่ยมันระงมจริงๆ
ตอนนี้ชาวบ้านติดอยู่ประมาณ 200ต้องเอาออกมาไม่ออกมา
อืม
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้อย่างลุงคนเมื่อกี้เนี่ยที่คุณธรรมนัสเนี่ยแกขับเจ็ตสกีเข้าไปข้างในเองนะวันนี้
ค่ะ
ใช่ไหมแกลุยเข้าไปเอง
ใช่ค่ะ
เข้าไปเนี่ย
คือวันนี้คุณธรรมนัสก็เลยเหมือนกับฉุนเฉียวว่าเอ้าแล้วพวกคุณปล่อยมาได้ยังไงตั้ง4 วัน คือผมเอาเจ็ตสกีเข้าไปวันเดียวผมยังเอาออกมาได้เลย นี่ฮะ โดยเจ้าตัวเองเนี่ยบอกว่ามีคนร้องขอความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากทุกคนเขาต้องการความช่วยเหลือวันนี้อาหารเขาก็ไม่มีต้องเอาเขาออกมาให้หมด200 กว่าคนวันนี้ขณะเดียวกันระหว่างที่คุณธรรมนัสเปิดเต็มจอหน่อยก็ได้จากทีมงาน ระหว่างที่คุณธรรมนัสเองกำลังสั่งการบัญชาการเหตุการณ์อยู่มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินร้องไห้ฮะวิ่งมาหาคุณธรรมนัสเลยแล้วก็บอกว่าคุณธรรมนัสช่วยหน่อยพี่ติดอยู่ในบ้านดูคุณธรรมนัสลงไปช่วยเลย
ซอย5/1
อยู่ตรงไหนครับ
ไปช่วยพี่ชายค่ะ
อยู่ตรงไหนลูก
เตสาพัฒนาอยู่หลังกสิกรหาดใหญ่ในค่ะซอย5/1
อยู่ตรงไหนหาดใหญ่ในเนี่ย
อยู่เลยโลตัสไปค่ะขวามือมันอยู่ซอยหลังกสิกร
ไปลึกไหมจากเลยโลตัสไปไกลไหม
ไม่ไกลประมาณ1 กิโลค่ะ
อ๋อเดี๋ยวดูเข้าไป
ก็คือไม่มีใครเข้าไปเลยค่ะตอนนี้ติดต่อไม่ได้
ต้องใช้เจ็ตสกีอย่างเดียวเมื่อกี้เราใช้เจ็ตสกีไปแต่หนูรู้พิกัดใช่ไหม
ค่ะอยู่ซอย 5ไม่กล้า
หนูนั่งไปกับเจ็ตสกีได้ไหม ไม่กล้าแล้วใครจะรู้จุดอ่ะ
เขามีญาติที่รู้จุดไหมผู้ชายแข็งแรงแข็งแรง
ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้มีพี่สาวกับหนู
อยู่ติดกับกสิกรไทย
ค่ะอยู่เข้าซอยกสิกรไทยแล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะเจอสี่แยกสามแยกเลี้ยวซ้ายแล้วก็เข้าไปซอย5/1อยู่มันจะมีตึกสีเขียวอยู่ซอยตรงกับตึกเลยค่ะขวามือ
โอ้ เดี๋ยวต้องเอาไอ้เบิร์ดนั่งกับเจ็ตสกี
แล้วน้องออกมาได้ยังไงคะหนูออกมาก่อนวันแรกเลยกับพี่สาวค่ะแล้วก็พี่ชายกลับไปจะ
น้องไปถูกไหมล่ะ
เจ็ตสกีปลอดภัยนะหนูนั่งไปกับพี่
ยกของ
ไป
ไหม
หนูไม่กล้าหนูใจหนูไม่นั่นแล้ว
ถูกได้ไหม เมื่อกี้มีเพื่อนมา2-3
อ๋อ
คนนะยืนอยู่มีใครบ้าง
มีใครรู้พิกัดอีก
มีผู้ชายคนใคร
ไม่มีค่ะ
แล้วเพื่อน
ไม่มี
ไม่มี
ขอว่าแผนที่ดิยังว่าแผนที่ดิ
ถ้าไปกสิกรไทยอ่ะผมไปถูกก็ซอยกสิกรไทยเลยไหม
ค่ะ เข้าซอยกสิกรใช่ไหมคะมันจะเจอสามแยกให้พี่เลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้ายแล้วมันจะมีบิ๊กซีมินิอยู่ซ้ายมือแล้วก็ตรงไปอีกนิดแล้วก็มันจะมี เป็นหอสีเขียวอยู่ซ้ายมือค่ะแล้วก็เลี้ยวขวาตรงเข้าหอเลยไม่ใช่ค่ะซอยอยู่ตรงกับหอสีเขียวเลย
บนหอ
คือมุมหนึ่งวันนี้ที่คุณธรรมนัสลงไปเนี่ยคือน้องเองเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าก็เข้าใจเขานะแต่ประเด็นคืออย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ก็ไปไม่ถูกนะฮะ
ค่ะ อืม
คือคุณธรรมนัสแกก็อยากจะช่วยชื่อร้านอะไรเฮียเขา
เฮียขาวข้างร้านน้องเอิญ
เขากำลังช่วยกันอยู่
ค่ะ
ใครไปเขียนเฮียอ๋อชื่อป้ายโทษทีเห็นฉากหลังเมพี่ก็งง
อ๋อ
พี่ก็งงนึกว่าเอ๊ะทำไมข้อความอะไรมันขึ้นมาข้างบนอ๋อมันชื่อร้านเฮียเขา
อ่า
เราก็คุณธรรมนัสกำลังช่วยคนนึกว่าใครมาชูป้ายโทษทีป้ายมันมาขึ้นข้างหลังไว้เฮียค่ะ ชื่อป้ายมันขึ้นตรงนี้ปะเนี่ยแม่ขึ้นไม่ดูจังหวะเลย เอางี้คุณธรรมนัสช่วยต่อ
เออเออ
ปรากฏว่าคุณธรรมนัสเองเนี่ยสั่งเลยบอกให้ไปหาเรือมาเดี๋ยวนี้เลยไปช่วยคนที่ติดอยู่ภายในจังหวะนั้นเองเนี่ยเห็นบอกมีชาวบ้านรีบเดินเข้ามาแจ้งความช่วยเหลือเลย
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็พูดกันตรงๆถ้าไปปุ๊บแล้วเอาคนออกมาได้อันนี้ก็ต้องชมแกแหละไหนดูภาพอีกช็อตหนึ่งหน่อยดิเห็นบอกว่ายังมีชาวบ้านต่อคิวเลยเข้ามาเปิดเต็มจอเลยจ้ะ มาต่อคิวแล้วบอกคุณธรรมนัสช่วยหน่อยมีคนติดอยู่อีกเยอะมีเสียงไหมถ้ามีเปิดขึ้นมาบรรยากาศ
ตรงไหนอยู่ตรงจุดไหน
อยู่ที่หลังวัดโคกสมานครับ
ไอ้บอกอย่างนี้ไม่ได้ติดโลตัสไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ไปไกลอยู่ไหม
เออ มันต้องข้ามร.1ไปด้วยนะเหมือนกัน
ตรงข้ามสถานีตำรวจประมาณสัก200-300 เมตร
ใช่ใช่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจประมาณ200 เมตร
เอ๊ะเจ็ตสกีที่ไปกับผมเมื่อกี้ไปไหนแล้วไอ้น้องคนนั้น
ไปนู่น
คือตอนนี้พี่จะลำเลียงไอ้คนที่โลตัสออกมาก่อน200 กว่าชีวิตเนี่ย ตอนนี้ช่วยได้ประมาณสัก40-50 แล้ว
เติมน้ำมันเรือลำนั้นไปได้เลย
ครับครับ แปลมาจากไหนใจเย็นใจเย็นจะไปรับแม่ใช่ไหม เดี๋ยวเอาเจ็ตสกีลำแข็งแรงไป
เดี๋ยวเรือเราเติมน้ำมันไปได้รับได้หลายคนรับได้หลายคน
ใจเย็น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 
จะไปเอง
เดี๋ยวใครกล้านั่งเจ็ตสกีไหม กล้านะโอเค
ไปกันนะ
เจ็ตสกีคำที่มากับนายที่ไหน
อันนี้มุมหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกคือคุณธรรมนัสลงไปมันก็เร็วนะอันนี้คือเร็วเลยคือทุกอย่างมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าไปข้างในกันหมดเลยเนี่ยนะฮะเพื่อจะไประดมคนแต่ส่วนหนึ่งก็เข้าใจเนี่ยคือความรู้สึกคนน่ะเขาไม่รู้ญาติเขายังไงน้ำมัน3 เมตรใช่ไหมคุณธรรมนัสบอกไปนั่งเรือไปกับผมล่าสุดเนี่ยนะขณะที่น้องส้มเองเนี่ยกำลังเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่สี่แยกควนลังเมเห็นบอกว่าอยู่ๆเนี่ยนะฮะเราไปเจอกับคนหนึ่งก็คือคุณสมชายรัตนาพันธ์ใช่ไหมพร้อมกับภรรยาก็คือทางพี่สิริรัตน์ถือถังแก๊สฝ่ากระแสน้ำออกมาไหนดูหน่อยเนี่ยนี่ฮะ นี่ที่ทำไมเขาไปร้องไห้กับคุณธรรมนัสเพราะเขาบอกว่าเขาจะตายกันหมดแล้วข้างใน คือจะว่ายังไงก็ตามแต่ถ้าคุณธรรมนัสคุณขนเอาเจ็ตสกีไปช่วยคนออกมาได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วแหละดูนะฮะแล้วทำไมต้องลากถังแก๊สด้วย โอ้ยตายแล้วน้ำมันแรงขนาดนี้เลยอ่ะ
น้ำแรง
คือตอนแรกน้องส้มผู้สื่อข่าวช่อง8ก็สงสัยว่าทำไมคุณพี่ต้องลากถังแก๊สออกมาเห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขายังไม่คิดจะอพยพนะฮะเพราะคิดว่าบ้านชั้น2อยู่ได้เฮ้ยคิดว่าเอ้ยมันมีเสบียงมันมีถังแก๊สมันมีไข่ไก่มันมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปรากฏน้ำมันแตะขึ้นชั้น2เลย เจ้าตัวก็เลยบอกว่าที่น่าห่วงคือวันนี้เขาฝ่าน้ำออกมาแล้วเขามาบอกกับคุณธรรมนัสพรหมเผ่าบอกว่าช่วยพวกหนูด้วยข้างในมีคนติดอีกเยอะแล้วก็อย่างที่คุณธรรมนัสแกนั่งเจ็ตสกีเข้าไปใช่ไหม200 กว่าคนยังไม่มีข้าวกินเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยหากตัวเองเปลี่ยนถังแก๊สเสร็จจะกลับเข้าไปในบ้าน อย่าบอกนะว่าลุยน้ำออกมาเพื่อจะเปลี่ยนแก๊ส
ใช่จะเปลี่ยนแก๊สค่ะ
โอ้ เพื่ออะไรเพื่อเอาไปทำกับข้าวช่วยคนข้างใน
อย่าง ใช่เพราะว่ายังไม่คิดว่าจะอพยพค่ะเพราะยังอยู่บนชั้น 2 ยังพอได้ยังมีเสบียงอยู่
โอ้ย ในขอภาพตอนเขาถือถังแก๊สเมื่อกี้เจาะเป็น2จอก็ได้จ้ะขอดูนิดนึงขอดูนิดนึง นี่ฮะ ร้านแก๊สเปิดเหรอครับเมย์ตอนนี้ ขอเปลี่ยนถังแก๊สเพื่อจะกลับเข้าไปใหม่ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะฮะที่ช่วยเหลือชาวหาดใหญ่และเชื่อว่าจะแก้ไขได้เพราะนี่คือภัยธรรมชาติ อู้มันอันตรายมากเลยนะเนี่ยเขาเดินกันออกมาเนี่ย ไหนมีเสียงของชาวบ้านด้วยที่ติดกันอยู่ในชุมชนนะฮะอีก200 กว่าคน
ตามน้ำมันเชี่ยวมันออกไม่ได้
ค่ะ
น้ำมันเชี่ยวกรากเลยนั้นต้องเอารถไปช่วยเมื่อกี้
เมื่อกี้
น้ำชั้นล่างมันแค่นี้แต่ขึ้นอยู่ชั้นสองตั้งแต่วันที่
วันศุกร์แล้ววันที่22แล้ว
ค่ำวันที่22
ค่ำวันที่22เลยอยู่ข้างบน
การกินยังไงฮะอยู่ในข้างบน
มันก็ลำบากมากพี่แต่พอยังดีว่ายังพอมีไข่มีข้าวสารอยู่บ้างพี่ในบ้านใช่ค่ะพี่ใช่เพราะปกติในบ้านก็จะมีอยู่แล้วไงคะคุณในบ้านจะมีประจำอยู่แล้วคือยังมีอีกหลังนึงคุณที่อยู่ข้างหลังบ้านพี่อ่ะน้องเขายังวัยรุ่นอยู่อีก4 คนเหมือนกันก็วันนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวพี่ก็สงสารเหมือนกันพี่ก็เลยว่าถ้าพี่ออกมาได้เดี๋ยวก็จะช่วยแบ่งแก๊สแบ่งอะไรกันก็ สงสารน้องเขาไงคะเพราะว่าของเขาจะใช้
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันตอนนี้เราเองเนี่ยต้องบอกกันว่าทีมข่าวของเราอยู่ที่นั่นเนี่ยการจะเคลื่อนย้ายเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะเพราะว่าตอนนี้น้ำมันเต็มไปหมดเลยล่าสุดเนี่ยคนควนลังก็หนักมากอย่างวันนี้เนี่ยทีมข่าวไปสำรวจบริษัทแห่งหนึ่งใช่ไหมเมย์อยู่ที่สี่แยกบ้านควนลังอำเภอหาดใหญ่กระแสน้ำเต็มพื้นที่เนี่ยนะฮะประตูสำนักงานออฟฟิศถูกทะลักเข้าไปท่วมหมดใช่ไหมเจ้าตัวเองก็คือคุณสุไรมานบอกว่าสำหรับเขาเองเนี่ยไม่เป็นไรเพราะของเขาเนี่ยมันเสียหายเล็กน้อยขณะเดียวกันเนี่ยคือคุณสุไลมานเล่าไปแล้วก็ร้องไห้บอกช่วยคนข้างในหน่อยชาวบ้านข้างในเดือดร้อนมากคืออย่าลืมนะจุดที่คุณธรรมนัสแกอยู่เนี่ยคือมันเป็นจุดที่เหมือนศูนย์บัญชาการคือพ้นน้ำแต่หลังจากบ้านของพี่คนนี้ไปเนี่ยข้างในนี่คือ2 เมตรคือวันนี้ส้มเข้าไปต่อไม่ได้เพราะต้องให้ทีมของคุณธรรมนัสแกนั่งเจ็ตสกีเข้าไปเนี่ยนะเพื่อไปเอาคนออกมาคุณสุไลมานแกบอกช่วยหน่อยคนข้างในเดือดร้อนกว่าพวกผมเยอะเจ้าหน้าที่ไม่ได้เข้ามาเขาเรียกอะไรนะเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าได้ทุกคนอยู่อย่างลำบากผมก็ไม่รู้ว่าจะร้องขอเจ้าหน้าที่อย่างไรสภาพชาวบ้านเดือดร้อนหนักมากขนาดเพื่อนร่วมงานผมอีกหลายคนอยู่ในพื้นที่เดือดร้อนเขาติดกันอยู่ในชุมชน ฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยฮะ
เดือดร้อนมากกว่านะครับ
แล้วของเราเดือดร้อนยังไงบ้าง
ของเราก็นี่ครับรอน้ำแม่งอย่างเดียว
อันนี้น้ำขึ้นสูงสุดระดับนี้เลยไหมคะ
เนี่ยครับบนชั้นนั่นนะฮะ
โอ้ และคือน้ำท่วมขังมากี่วันแล้วคุณพ่อตรงนี้
ตรงนี้2 วันครับ
แล้วคือเราของได้รับความเสียหายยังไงบ้าง
ยัง มีมั่งแต่ว่าไม่มาก
ไม่มากมันยังไม่ถึงตัวในข้างในใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนี้เราคือตอนแรกเรานึกไหมคุณพ่อว่ามันจะท่วมขนาดนี้
ไม่เคยนึกเลยเพราะว่าผมก็มาอยู่นี่ประมาณ10 กว่าปีแล้ว ตรงนี้ไม่เคยท่วมเลยนะแล้วคนแก่ๆเขาพูดว่าแถวเนี้ยน้ำไม่เคยท่วมเลย มาปีนี้หนักที่สุด
เรามองว่ามันผิดพลาดยังไงคุณพ่อน้ำมันถึงมาเยอะขนาดนี้
มันก็ไม่ทราบเหมือนกันไปธรรมชาติมันบอกอะไรไม่ได้ครับ
แต่ตอนนี้คือเราก็คือยังไม่ได้รับความเสียหายอะไรมากเนาะ
ครับ
แต่เราต้องการความช่วยเหลือยังไงบ้างไหมคะตอนนี้
ก็ ผมว่าเอาคนข้างในดีกว่า
มันยังไงบ้างคุณพ่อตอนเนี้ย
ไม่รู้บอกไม่ถูก
มันข้างในคือมันแย่กว่านี้ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ครับ
ตอนนี้ชาวบ้านต้องช่วยเหลือกันเองไหมคะหรือว่ายังไง
มันต้องช่วยเหลือกันเองครับเพราะว่าข้างในพวกทหารมันไปไม่ได้เลยแบบเนี้ย
เห็นเขาว่าเขต8นี่น้ำเชี่ยวจนไม่สามารถเอาคนออกมาได้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วตอนนี้คือเรื่องอาหารการกินล่ะคุณพ่อเป็นยังไง
ก็โอเคครับผมตุนไว้มั่งอะไรมั่งมาม่าอะไรพวกนี้มันมีอยู่
น้ำไฟยังใช้ได้อยู่ไหมคะ
ไม่ใช้ไม่ได้เลยครับ
แล้วห้องน้ำห้องท่าล่ะพ่อ
ก็ใช้ได้มันน้ำมันปกติ
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันอย่างที่บอกว่าสภาพด้านในเนี่ยเดี๋ยวลองเปิดให้ดูภาพด้านในหน่อยก็ได้นะฮะหลายชุมชนเอาขึ้นจอเลยครับนี่ฮะถ้าข้างในจริงเนี่ยมันไม่เหลืออย่างนี้เลยถูกไหมเมย์แล้ววันนี้มันมิดไปหมดแล้วเขาถึงร้องไห้กันว่าช่วยคนข้างในก่อนเถอะข้างในมันไม่ไหวแล้วล่าสุดเนี่ยวันนี้เจออีกคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่า
ค่ะ ใช่
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยจิตอาสาเนี่ยขับเจ็ตสกีเข้าไปอพยพนะฮะหลังจากที่คุณธรรมนัสเนี่ยบอกว่าต้องเคลียร์คนออกมาให้ได้ทั้งเด็กและก็ผู้สูงอายุเห็นบอกว่าระดับน้ำมันคือ3 เมตรเราสังเกตเห็นว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งอุ้มลูกชายวัย8 เดือนร้องไห้ออกมาหลังจากเจ็ตสกีเข้าไปช่วยเสร็จนี่เห็นไหมฮะคือมุมหนึ่งพอผู้ใหญ่ลงเนี่ยก็ต้องมันก็ดีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเคลียร์แบบรวดเร็วเขาต้องเห็นสถานการณ์จริงนี่คือชุดที่เจ็ตสกีใช่ไหมทีมของคุณธรรมนัสเนี่ยสั่งบอกว่าไปขนออกมาให้หมดออกมาได้แล้วเขาเล่าว่ายังไง
คุณกิฟต์ค่ะแม่ของเด็กวัย8 เดือนนะคะพูดทั้งน้ำตากับทีมข่าวของเราน้องส้มวิภาพันธ์บอกติดอยู่ในบ้าน2 วันแล้วค่ะที่อยู่อาศัยก็คือชั้น2ของบ้านเหลือบันไดอีกแค่4ขั้นน้ำจะถึงชั้น2ที่เขาอยู่แล้วนะคะตอนแรกคุณแม่กิฟต์บอกติดต่อใครไม่ได้เลยไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนเข้ามาหาเลยเสบียงก็ไม่มีแล้วที่บ้านอดข้าวตั้งแต่เมื่อวานค่ะจนกระทั่งวันนี้เพื่อนบ้านได้ประสานพี่กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือแล้วตอนนี้สามียังติดอยู่ในบ้านตอนที่คุยกับน้องส้มวิภาพันธ์เนี่ยรวมไปถึงชาวบ้านอีกหลายร้อยคนตอนนี้ยังอยู่ด้านในรอความช่วยเหลือนะคะก็เลยอยากจะฝากเจ้าหน้าที่เข้าไปติดตามด้วยค่ะมีเสียงของคุณกิฟต์ค่ะ
แค่ไหน
จะถึงชั้น2แล้วค่ะนานแล้วค่ะนานหลายคือไม่มีใครเข้าไปเลยไม่มีข้าวไม่มีอะไรแล้ว
แล้วพี่ได้ทานข้าวบ้างหรือยังคะเนี่ย
ได้ทานที่แบ่งกันค่ะแบ่งกัน
ที่อยู่กับใครคะข้างในนั้น
อยู่กับพ่อแม่ลูกมีเด็ก2 เดือนด้วยนะคะ มีเด็ก2 เดือนยังไม่ได้ออกมา
พาออกมานี่เป็นลูกของพี่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อายุกี่เดือนคะ
8 เดือนค่ะ
8 เดือน
ใช่
ซึ่งเราได้พยายามขอความช่วยเหลือออกมา
ไม่มีใครช่วยเลยไม่มีใครเข้าไปเลยได้ข้าวแค่มื้อเดียว
ติดกี่วันแล้วคะพี่
เด็กอยู่ตั้งแต่วันศุกร์อะค่ะเหลือทั้งซอยไม่มีใครแต่ที่บ้านหนูเหลือแต่แฟน
อ๋อยังเหลือคนอีกเยอะอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะทั้งซอยไม่มีใครเข้าไปเลย
ตอนนี้อยากให้ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
ใช่ค่ะเข้าไปช่วยอยากเข้าไปช่วย เพราะว่าไม่มีใครเลย ไม่มีอะไรกินเลยตอนนี้
ในห้องคือท่วมหมดแล้วใช่ไหมพี่
ข้างล่างไม่เหลืออะไรแล้ว ท่วมหมดแล้วลงไม่ได้ด้วยออกมาลงข้างล่างต้อง
ลงจากทางระเบียงทาง
คุณผู้ชมครับมุมหนึ่งก็น่าสงสารแล้วฝากไว้ด้วยนะครับช่อง8ปันน้ำใจเราเปิดบัญชีขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องซึ่งประสบอุทกภัยและเห็นบอกว่าอย่างแรกที่ต้องทำเลยคือเรื่องเสบียงอาหารแล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือสำคัญมากนะฮะเพราะต่อให้ทุกคนที่กำลังระดมกันเข้าไปเนี่ยน้ำมันก็มีความจำเป็นถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันเองวันนี้ตอนที่เราได้คุยกับทางด้านของ อย่างอีกท่านหนึ่งเนี่ยก็คือคุณสุวรรณีสงเคราะห์เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยการกุศลสงเคราะห์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเล่าให้เราฟังบอกว่า ตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าวันนี้น้ำจะลดนะเมย์เพราะเมื่อคืนมันแผ่วไปแล้วอยู่ๆมันดีดกลับขึ้นมาใหม่ฮะแล้วมันพรวดเลย3 เมตรสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าหนักมากอย่างกู้ภัยบอกเลยเนี่ยนะครับว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าอย่างบางพื้นที่เขต8ไม่สามารถช่วยเหลือใครได้เลยนะฮะ ช่วยใครไม่ได้เลยเพราะน้ำมันเชี่ยวแล้วก็รุนแรงหนักสุดก็คือผู้ป่วยติดเตียงคือไอ้ตรงจุดนี้มันคือโซนด้านหน้าที่ทีมข่าวอยู่แล้วก็ด้านในเนี่ยพี่ๆเนี่ยเขาจะเป็นพวกกู้ภัยแล้วก็ทีมของคุณธรรมนัสเขาจะเอาสกีเข้าเห็นบอกว่าอย่างวันนี้ยังดีว่าน้ำเริ่มซาลงเพราะเมื่อวานเอาใครออกมาไม่ได้เลยเห็นบอกสิ่งหนึ่งที่ต้องการที่สุดคืออาหารคือต้องรีบซื้อแล้วนำไปให้นะฮะ
ค่ะ
ก็เมื่อวานนะคะมันน้ำลดมาแล้วก็ช่วงเช้าช่วงประมาณ8 โมงเช้าน้ำก็เริ่มขึ้นมาแล้วก็เมื่อคืนที่น้ำขึ้นมาเยอะเนาะแล้วก็ณตอนนี้ก็มีลดบ้างเป็นบางส่วนแต่จะไปท่วมโซนพัทลุงมากกว่านะตอนนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็ยังเยอะอยู่
น้ำมันไหลไปฝั่งนู้น
ใช่ค่ะก็ประมาณสถานการณ์ก็น่าจะ 3-4 วันถึงจะมันยังหนักอยู่ค่ะยังหนักเพราะว่าเหมือนชาวบ้านตอนนี้ขอความช่วยเหลือมาเยอะมากแล้วก็เหมือนในพื้นที่เขต8อ่ะเราไม่สามารถเข้าไปช่วยได้เลยนะตอนนี้เพราะน้ำมันเชี่ยวแล้วใช่ค่ะเรือมันเข้าไปก็ล่มหลายลำแล้วเมื่อคืนก็เลยเข้าไปไม่ได้นะตอนนี้ก็ ชั้น2นะตอนนี้ก็ติดประมาณ 3-4 เมตร ในบางพื้นที่แล้วก็มันจะมีแบบผู้ป่วยติดเตียงที่เข้ามาขอความช่วยเหลือเยอะอยู่แล้วก็มีเด็กน้อย